ครับลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้พูดถึงจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติการในครั้งนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ สำหรับเคสนี้ครับก็เป็นคดีอุกฉกรรจ์อีกเคสหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มมือปืน กลุ่มผู้มีอิทธิพลนะครับซึ่ง ทาง กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและกองปราบปรามเนี่ยได้ร่วมกัน ปราบปรามมาแล้วหลายหลายกลุ่มหลายครั้งนะครับรวมถึงเคสนี้เนี่ยก็เป็นความเชื่อมโยงกับเคสที่เราเคยทำมาแล้วนะครับ สำหรับ จุดเริ่มต้นของเคสนี้นะครับเกิดสืบเนื่องมาจากวันที่ 13 ธันวาคม 2566 นะครับ ได้มีกลุ่มคนร้ายเนี่ย จำนวนประมาณ หลายคนนะครับใช้อาวุธปืนสงครามอย่างน้อย 3 กระบอก ได้มาซุ่มระดมยิงนายวิโรจน์นะครับซึ่งขณะนั้นอยู่ระหว่างขับขี่รถแทรกเตอร์นะครับอยู่บนแปลงไม้บนเขานะครับ ระดมยิงจนกระทั่งถึงแก่ความตายนะครับภายในสวนยาง แล้วก็หลบหนีไปนะครับ ทำให้ ทางสอบสวนกลางนะครับได้ส่งกองกำกับการ 6 กองบังคับการปราบปรามลงไปทำการสืบสวนนะครับ จากการสืบสวนเนี่ยเราก็ไล่ไปถึงมูลเหตุจูงใจนะครับ พยานหลักฐานต่างๆภายบริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุนะครับ เราก็สืบสวนจนกระทั่ง พบเครือข่ายนะครับทั้งหมดนะครับทั้งในกลุ่มของคนยิงคนจ้างวานนะครับแล้วก็ออกหมายจับ กลุ่มคนร้ายนะครับจนกระทั่งตรวจค้นทำการจับกลุ่มนะครับสำหรับ รายละเอียดในคดีขออนุญาตให้ทางกองกำกับการ 6 กองบังคับการปราบปรามเป็นผู้รายงานครับ
ขออนุญาตผู้บังคับบัญชาครับสำหรับคดีนี้ครับเป็นคดีจ้างวานฆ่าครับเหตุเกิดเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ครับ ได้มีคนร้ายอย่างน้อย 3 คนครับใช้อาวุธปืนสงครามอย่างน้อย 3 กระบอกระดมยิงนายวิโรจน์ครับทางกองกำกับการ 6 ก็ได้ลงไปทำการสืบสวนครับพบว่ากลุ่มคนร้ายในคดีนี้เนี่ยเป็นซุ้มมือปืนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงครับ ก็ได้มีการจ้างวานกันแล้วก็กลุ่มมือปืนกลุ่มนี้เนี่ยก็ออกเดินทางจากพัทลุงนะครับเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่อำเภอมะนังครับหลังจากก่อเหตุก็ได้หลบหนีไปโดยมี ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เนี่ยให้การสนับสนุนการกระทำความผิดครับ ทางกองกำกับการ 6 ก็ได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาเบื้องต้นนะครับทั้งหมด 4 รายครับ ประกอบไปด้วยผู้ใช้จ้างวานครับคือนายสมเกียรติครับ กลุ่มมือปืน 2 รายครับนายพระสินและนายรีดครับและก็มีผู้สนับสนุนการกระทำความผิดอีก 1 รายคือนายทวีครับ เป็นที่มาของการเปิดปฏิบัติการในครั้งนี้ครับคือปฏิบัติการ Take Down Mafia EP 2 ครับที่ได้ลงปฏิบัติการในช่วงวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมาครับ ก็สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้ง 3 รายครับอีก 1 รายเนี่ยคือนายรีดขณะนี้เนี่ยอยู่ในเรือนจำจังหวัดชุมพรครับซึ่งจาก ข้อมูลที่เรามีครับนายรีดเนี่ยก็ไปร่วมก่อเหตุอีก 1 เคสซึ่งเป็นเคสอุกฉกรรจ์แล้วก็ใช้อาวุธปืนสงครามชนิดเดียวกันครับไปก่อเหตุยิงเถ้าแก่สวนทุเรียนในพื้นที่จังหวัดชุมพรครับ สำหรับการปฏิบัติการในครั้งนี้ครับก็สามารถตรวจยึดรถยนต์ทั้ง 3 คันที่เอาใช้ในการ กระทำความผิดครับโทรศัพท์ 10 เครื่องแล้วก็กระสุนปืนแล้วก็อุปกรณ์พยานหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องในคดีครับ เบื้องต้นนะครับผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาครับก็ จะได้นำเรียนความคืบหน้าให้ทราบต่อไปครับ
ครับ พี่ๆสื่อมวลชนมีประเด็นคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
อยากจะทราบความเชื่อมโยงของกลุ่มผู้ต้องหาระหว่าง Take Down Mafia 1กับ Take Down Mafia 2อันนี้มีความเชื่อมโยงกันยังไงบ้างคะ
ครับก็ กราบเรียนผู้บัญชาแล้วก็สวัสดีพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะครับ สำหรับ ทั้ง EP 1 และ EP 2ที่เราได้นำเสนอนะครับเนื่องจากว่ากลุ่ม2กลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มซุ้มมือปืนกลุ่มแรก EP 1 เป็นซุ้มมือปืนในพื้นที่อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะครับสำหรับ EP 2เนี่ยนะครับสำหรับนายกยักษ์เนี่ยนะครับเป็นซุ้มมือปืนในพื้นที่อำเภอกงหลาจังหวัดพัทลุงนะครับทั้ง2กลุ่มนี้มีความเชื่อมโยงกันนะมีความสัมพันธ์กันนะครับตามชาร์ตนะครับจะเห็นว่า กลุ่มนี้ทั้งสองกลุ่มเนี่ยมีความสนิทสนมรู้จักกับนายจับและนายรีดนะครับผู้ต้องหาซึ่ง เป็นมือปืนสำคัญที่ทางกองปราบเรานะครับโดยสอบสวนกลางได้ติดตามมานานนะครับ แล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวจนทราบว่าก็ไปก่อเหตุมาหลายที่นะครับ ลักษณะการเชื่อมโยงของมือปืน2กลุ่มนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีการใช้อาวุธสงครามชนิดเดียวกันนะครับก็คืออาวุธปืน M16 และอาก้านะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับจะเห็นได้ว่าระยะเวลาในการก่อเหตุนะครับอย่าง EP แรกเนี่ยก่อเหตุ ในเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหมครับ EP ที่2นะครับมีการก่อเหตุในเดือนธันวาคมปี66ใช่ไหมครับ ระยะเวลาน้อยมากนะครับ ระยะสั้นแล้วก็ไปก่อเหตุซ้ำเรื่อยๆอย่างล่าสุดเนี่ยหลังจากก่อเหตุยิงที่พื้นที่อำเภอมะนังจังหวัดสตูลเมื่อวันที่13นะ วันที่25เดือนเดียวกันเนี่ยไปก่อเหตุยิงเจ้าของสวนทุเรียนที่ชุมพร นะครับจะเห็นว่าเขาลักษณะการก่อเหตุนี้ก็ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายครับผม
แล้วลักษณะการจัดหาอาวุธสงครามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ขออนุญาตตอบนะครับในส่วนนี้นะครับอาวุธปืนสงครามเนี่ยนะครับเราเชื่อว่ากลุ่มนี้มีความถนัดอาวุธปืนสงคราม นะครับแล้วเชื่อว่า อาวุธปืนสงครามมีที่มาที่ไปที่กลุ่มนี้ใช้อยู่นะครับในส่วนนี้นะครับในชุดของกองหกก็จะทำการสืบสวนหากลุ่มของอาวุธสงครามที่กลุ่มมือปืนพวกนี้ใช้ใครเป็นผู้สนับสนุนเรื่องอาวุธสงครามก็ต้องขยายผลต่อไปครับ อยู่ระหว่างการสืบสวนนะครับ
ที่บอกว่าคราวที่แล้วมีการจับกุมไปถึงแบบเหมือนที่ปรึกษา กรรมาธิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ เชื่อมมาถึงกลุ่มนี้ด้วยไหมคะ
อันนั้นในส่วนของผู้ใช้จ้างวานนะครับที่จับนะครับซึ่งคนละส่วนกับผู้ใช้จ้างวานในคดีนี้ครับ
ผู้ต้องหาเขาให้การยังไงบ้างคะที่เราจับได้ล่าสุดเนี่ยค่ะ
ผู้ต้องหาทั้ง3คนในคดีนี้ยังให้การปฏิเสธนะครับแต่ทางเราก็รวบรวมพยานหลักฐานนะครับจนทั้งศาลอนุมัติออกหมายจับแล้วก็ในส่วนเราก็เดี๋ยวจะทำการสอบสวนหาพยานเพิ่มเติมนะครับก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะครับที่จะให้การรับสารภาพหรือปฏิเสธนะครับ
คือในส่วนของภาคใต้เนี่ยค่ะอย่างเรายังจะเห็นว่ามีการก่อเหตุในลักษณะอย่างนี้ค่ะเกิดขึ้นเรื่อยๆอย่างแบบเหมือนฆ่ากันเองอะไรกันเองอย่างเงี้ยค่ะในส่วนสอบสวนกลางอย่างนี้เราจะ ดำเนินการยังไงคะ
ครับก็ต้องเรียนว่าทางสอบสวนกลางนะครับโดยเฉพาะ ของพื้นที่กอง6เนี่ยจะมีพวกซุ้มพวกนี้เยอะนะครับ ตลอด 4-5 ปีที่ผ่านมาผมว่าเราทลายไปแล้วหลายแก๊งนะครับเราก็ จะทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับก็ต้องเรียนว่าที่ผ่านมา เขาอยู่กันมาอย่างนี้มานานนะครับแล้วก็ ตำรวจในพื้นที่อาจจะศักยภาพเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ถึงเท่าที่ควรเพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่นะครับแล้วพวกนี้ก็จะเป็นระดับนักการเมืองท้องถิ่นบ้างอะไรบ้างนะครับซึ่ง ที่เราเข้าไปนะครับหลายๆพื้นที่เขาก็ดีใจว่าส่วนกลางมาช่วยนะครับบางทีเขาก็ มันศักยภาพมันที่ไปรบกับคนพวกนี้มันอาจจะยังไม่ถึงเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยแล้วก็อาจจะรวมถึงการประสานงานกับทางตำรวจพื้นที่นะครับในการเข้าไปกวาดล้างผมเชื่อว่า ถ้าเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเขาก็จะเห็นว่าทางตำรวจเนี่ยเอาจริงนะครับแล้วก็ ทั้งใช้วิชาการสืบสวนทั้งใช้ความ ตรงไปตรงมาไม่เกรงกลัวต่อผู้มีอิทธิพลเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับเป้าหมายสูงสุดของเราก็คือไม่อยากให้มันเหลืออยู่นะครับแต่วันนี้ถามว่า ยังเหลืออยู่ไหมก็คงเหลืออยู่บ้างแต่ต้องเรียนว่าตลอด5ปีที่ผ่านมาผมเชื่อมันน้อยลงไปเรื่อยๆอย่างมีสาระสำคัญนะครับก็เราจะพยายามทำต่อไปครับ
คือลักษณะของเขาส่วนใหญ่ก็คือ จะพยายามเข้ามาอยู่ในพวกการเมืองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มันคือการสร้างอิทธิพลที่ใหญ่ๆขึ้นใช่ไหมคะ
ก็ต้องเรียนว่าประเทศไทยมันก็เป็นมาอย่างนี้ ระยะหนึ่ง ยาวๆเลยครับก็คือ นักการเมืองท้องถิ่น เป็นผู้มีอิทธิพล มีซุ้มมีทีมงานนะครับ แล้วก็ทำธุรกิจบางอันนี้ไม่ได้พูดถึงทุกคนนะครับอาจจะเป็นกลุ่มที่ไม่ดีเนี่ยก็จะมีธุรกิจผิดกฎหมายบ้างอะไรบ้างนะครับซึ่ง เราก็พยายามเข้าไป สืบสวนจับกุมนะครับรวมถึงการตัดวงจรนะครับอย่างพื้นที่ภาคใต้เนี่ยผมก็นอกจากกองปราบแล้วก็มีทางหลวงเนี่ยผมก็ให้ตั้งจุดสกัด ตำรวจทางหลวงของตำรวจทางหลวงเนี่ยก็ได้เจอปืนพกปืนเนี่ยหลายกระบอกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ข้าราชการหรือ ผู้มีอิทธิพล มาเฟียอะไรต่างๆนะครับ วันที่ไปจับแรกๆเนี่ยก็มีแรงปะทะมาตลอดเหมือนกันก็จะมี โทรศัพท์บ้างอะไรบ้างนะครับว่า เอ้ยไม่รู้เหรอคนใต้เขาก็พกกันอย่างเงี้ยเป็นปกติ อันนี้เราก็ผมก็โดนมากับตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งผมก็บอกว่าอ๋อก็ ในอดีตก็คือในอดีตแล้วกันเอาในปัจจุบันอนาคตเนี่ยเรา ควรจะอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับคือการพกปืนก็ต้องพกโดยมีใบอนุญาตเฉพาะ ในกรณีที่จำเป็นจริงๆนะครับไม่ใช่ว่า ทุกคนในภาคใต้พกปืนกันหมดมันก็คงนำไปสู่เหตุการณ์ไม่ดีอีกหลายๆอย่างนะครับตอนนี้ผมก็พยายามทำทั้ง เรื่องของการตัดวงจรบนท้องถนนในสถานบริการ หรือว่าถ้าเกิดมีเหตุเกิดขึ้น เราทำแน่นอนนะครับใครยิงกันที่ไหนยังไงไม่ว่าคุณจะใหญ่มาจากไหนคุณจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับประเทศหรือคุณจะเป็นผู้อิทธิพลใดๆ ก็เรียนว่าทางตำรวจสอบสวนกลางตำรวจกองปราบและหน่วยอื่นๆในสอบสวนกลางเนี่ยพร้อมที่จะดำเนินคดีเต็มที่ครับ แล้วก็เราค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเกิดมีการยิงเกิดขึ้น
ครับ
ผมว่าสัก 90% เราน่าจะสืบสวนจับกุมผู้ต้องหาได้สำเร็จนะครับ
ถามเกี่ยวกับน้องวิวหน่อยครับบชก.มีอะไร ปูนบำเหน็จความดียังไงบ้างครับ
ก็ต้องเรียนว่าเป็นความภูมิใจของตำรวจสอบสวนกลางและคนไทยทั้งประเทศแล้วกันนะครับที่น้องวิวไปทำผลงานได้ ระดับโลกนะครับก็คือได้เหรียญเงินโอลิมปิกซึ่งเป็นครั้งแรกในวงการแบดมินตันของประเทศไทยนะครับไม่เคยมีใครได้ เหรียญมาก่อน ในการแข่งขันโอลิมปิกนะครับ เราก็ถือว่าเขาทำประโยชน์ให้ประเทศชาติครับแน่นอนเราก็อยาก แสดงความยินดีเขาอยากจะตอบแทนเขานะครับก็ทางสอบสวนกลางเนี่ยก็จะ ในส่วนที่เราทำได้ก็คือตอนนี้น้องวิวเป็นชั้นประทวนอยู่นะครับแต่โดยผลงานโดยความสามารถของเขาเนี่ยเราก็อยากจะเสนอเขาเป็น นายตำรวจสัญญาบัตรนะครับแล้วก็ สนับสนุนเขาในเรื่องต่างๆที่เราช่วยได้นะครับก็จะพยายามเต็มที่นะครับก็ถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างที่เป็นตัวอย่างให้กับ ประชาชนคนไทยเยาวชนของประเทศไทยนะครับน้องวิวก็มาช่วยเราสอน ทีม หนุมานแบดมินตันนะครับแล้วก็ สอนทั้งตำรวจและลูกหลานของข้าราชการตำรวจเนี่ยซึ่ง ก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับลูกหลานเนี่ยจากที่ เล่นแบดไม่เป็นเลยนะครับปัจจุบันเนี่ย ได้ถ้วยกันที่1ที่2ที่3นะครับไปดูที่สนามแบดได้ว่ามีพัฒนาการอย่างชัดเจนนะครับแล้วเป็นอะไรที่ ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีครับการที่ประชาชนเห็นตัวอย่างของ เนี่ยนักกีฬาระดับโลกไปแข่งระดับโลกแล้วได้รางวัลเนี่ยผมว่าคนก็จะหันมาสนใจกีฬามากขึ้นแล้วผมว่ามันก็จะห่างเหินจากยาเสพติดอาชญากรรมนะครับเป็น role model ที่ทำให้เยาวชนของประเทศไทยไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับ
จะมีการให้น้องวิวมาเหมือนเป็นสอนทางหนุมานแบดมินตันเพิ่มไหมคะจากที่ผ่านมา
ครับที่ผ่านมามีอยู่แล้วแล้วก็น้องวิวเขาจะมาเป็นระยะระยะอาจจะไม่ได้มาประจำเพราะว่าเขายังเป็นนักกีฬาที่แข่งขันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องซ้อมหนักมากนะครับก็จะมาเป็นระยะระยะถ้าเกิดมีมาอีกก็จะนำเรียนสื่อมวลชนทราบกันครับ
น้องวิวจะเข้าพบไหมคะ
ก็เห็นนัดเข้ามาอยู่ครับนัดเข้ามาอยู่แต่ว่า ก็ คงเขาคงมีหลายนัดนะผมเชื่อว่าก็คงต้องไปพบหลายท่านอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็ขอนัดมาพบผมอยู่นะครับก็ เดี๋ยวก็คงเจอกันละครับ
กำหนดวันยังครับที่จะพบ
พรุ่งนี้ครับ
กี่โมงครับ
พรุ่งนี้ยังผมจำไม่ได้เหมือนว่ากี่โมงแต่ว่า
เช้าหรือบ่ายอ่ะ
นัด ถ้าจำได้น่าจะช่วงบ่ายๆช่วงกี่โมงนะแพน
เช้าหรือบ่ายครับ
บ่ายช่วงบ่ายครับ เดี๋ยวให้แพนด้าเป็นคนแจ้งแล้วกันครับว่ากี่โมงอะไรยังไงครับ ครับ
ครับพี่ๆสื่อมวลชนมีประเด็นคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีขออนุญาตจบการแถลงข่าวในครั้งนี้ครับขอขอบคุณผู้บังคับบัญชาและพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ